เด็กชายตุมงเธอนิสัยไม่ดีชอบด่าเพื่อน มาให้ครูตีดีๆสักสามที ทีหลังเธอจะแกล้งเพื่อนอีกไหม
นานแล้วเราตัวแกล้งอะ วันนี้ไม่แกล้งไงต่อเช้าก็ไม่แกล้งแล้ว นานแล้วแหละตัวแกล้ง
เธอนิสัยไม่ดีชอบแกล้งเพื่อน พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
พ่อแม่กระจอนเหมือนแน่ แต่หนุ่ยว่างแต่เล่นหนุ่ยไม่มีเวลาได้จำ
นั่งสมาธิหายใจเข้าออกพุทโธสิ
พุท โธ ฮัทกะโท จุกกะโท แต่เจ้าอาทิตย์ โทรไม่ได้
ทำไมเสาร์ถึงไม่โทร
พอมันอยู่เลยจึงพอมันจีดอนพอมันไม่ให้จีบลูกเจ้าเรา พอเราโทรไปจึงพอมันตัดสายถุง
เอาไปเรียนอย่าแกล้งเพื่อนอีก ครูจะตีหนักกว่าเดิม